สวัสดีค่ะ ช่องพลายทองคำพลายทองเงินนะคะ
ไม่รอดเลย
วันนี้ก็เป็นฤกษ์งามยามดีนะคะ
ช่วงเพื่อนลงวอดละ
วันนี้เสียงแบรนด์ค่ะ เสียงแบรนด์สึกแล้วนะคะ แล้วก็ จะได้พาพ่อพาตูลูค่ะ ใส่แยงนะคะ
ผู้กันสุเชื่อจูเรื่อยๆทั้งขนอบึนล็อกเตะคุงไงนก
ใส่แยง
โอ้สุเชื่อแม่
ใส่แยง แล้วก็วันนี้จะขึ้นรถด้วยนะคะ
งานงานรวยงาน อันนี้กระดูนไม่ใช่กระดูนเป็นปลุม ง่ายนะ
โอ้เป็น
เริ่มไปเช่าวงบึน
ฮะ นี่ปลุมนะครับ
เป็นพรมนะคะ พรม
เริ่มลงเช่าวงเป้บ่
เป็นพรมค่ะ พรม
ขอยังเรียนถึงที่นั่นเลย
เอาเอา
อาบน้ำก่อนนะคะ อาบน้ำให้อ่าพ่อพาตูลูก่อน ก่อนจะใส่แยงนะคะ
เอาเฮ้ยต่อไปนั่นบึนหูในยองจากมือรอบหรือบารอบนั่นแน่นะ อะไรคอยคุยซอที่บึนนั่นก็อยากที่บึนเลยเหรอ
คุณปู่ว่าจะเดินก่อนนะคะ เดิน เดินก่อนหนึ่งรอบสองรอบ
ที่ที่ที่เจ้าวงที่ที่ คือคือคือบัวรอบแรกนะนั่นหูมือรอบบารอบนะฮะมือรอบตกจากบารอบ ไม่ไอ้ไทยไม่พอแล้วก็ จะต้องโอนด้วยกับที่กันที่ ทางมาวงไอ้กับผม ก็ลาทนปันเจ้าเด้อเนี่ยไอ้เซอร์แม่ที่ชื่อ ก็บุญแล้วก็คอยว่าทำไมอ่ะอุดมสมพรอันปันเจ้าเด้อประสบความสำเร็จเด้อวลอยเจสุขสม
คุณปู่ก็จะทำพิธีก่อน ใส่แยงนะคะ
อ่าสมอ่า สมประกอบทุกสิ่งทุกอย่างเด้อย้อนกันไปบนพวงเด้อนี่เนี่ยอันโซเด้อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงอ่ะอุดมสมพรอันก่อนอันเจ้า อย่างเจ้าวงเราได้สุไหน นี่ที่เก็บอยู่ จะเล่นบัวยางใช่ไหม บัวยางใช่ไหมเจ้าสี นิดนะ เนี่ยยางงอดเบอร์ไหนสับกันนะ
เอ็นใช่ไอ้มอ
ไอ้ทุงก็ตาจะทุงเลย เอาทุงเลยลุงลุงไอ้ทุงหิ้วเซยเลยขัดโดนวงเลย
ลงมาก็ได้
ไอ้ทุ่งหิ้วอะทุ่งหิ้ว
นั่นนี่ทุงพื้นนี่ก็จะไอ้ลุงนี่ทุงเสเปลี่ยนเนี่ยเนี่ยนี่
ฮะ ตลอดปลอดภัยแคล้วคลาดปลอดภัย
เอ๊ะทุงหิ้วเมื่อกี้นี่เพิ่งไงขับรถไฟรถนะ
มาเลยมาเลยมาเลย
ลูกไปกับลุงไหม
น้องน้อง นะเออมันกระเป๋าตังค์ของกูปนาเออ ไปดูด้วย ไปยังไงเอง
แล้ว
เอออ่ะ ดับลุกกันนายก ใช่ คนอะไรหนอท่านเนี่ยอู้ใช่ตู้ ท่านลืมไหมท่านรู้ นะตะวงย่อง เดี๋ยวเอาตะวงย่อง
เราต้องเซอร์เซอร์วงหาอะไรที่มันเซอร์ล็อกอยู่เลย
เริ่มแล้วนะคะใส่แยงให้กับพ่อพาตูลู
เวียนเทียบเตะไปดังสันเวียนไปรอ
คำคูณคำคูณนะพ่อตูลู
เออเอ เออ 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 เอา
พี่พี่ตูตกใจ แยง
คือมองมองหรือว่าไว้เกี่ยวกัน
ต้องไอ้หมอนมาจ้าย่วงคอยไอ้นี่เลอะเน่า คอยเลอะแย่งนะ
แต่คนรอมันเดี๋ยว เราไปบอกเวียเตอร์ใจตื้อสันที่จะบอกยังไง เออรายการก็พอตื้อไป
เออไม่ใช่หลังพี่ตูจะใหญ่กว่าแยงหรอ
ต้องให้ ต้องให้คุณปู่แล้วค่ะคุณปู่
บาดตูตูให้นะ
เพราะว่าเข้าประจำ อืม
เอาเอาเออเออ
เหมาะ อ่า เออเก่งเก่งเก่งพี่ตูเก่งเก่ง
เอ อเออ เอา
อืม
เออ ปัตตนี้เลยคือกู คือตรงนี้เลย
รู้สึกแยงจะไซส์มินิลงเลย
โอ้พอดีเลย ใช้ได้พอดีเลย
อ่าพอดีเลยนะคะพอดีหลัง
บาดเธอทำไมแต่ว่า
มีระแวงนิดนึงเนาะเห็นระแวงต้น
เรียกตะซีใครเองครับ
เอาเอาลูกเอา
ลงนั่งแก
เอาเออ
ก็ยังซีใครเองครับ
เออ
เออ จ้า
ไอ้เปลี่ยนไอ้เปลี่ยน
เอไอเปลี่ยนอันจ้าไอเปลี่ยนอันจ้าเอาเอาไปตู้โอ้
โอ้
ไออันนี้
เออ
<laughs> เอากล้วยให้กินนะคะเอากล้วยให้กิน
อยากพูดนะ ไปแค่นี้
ฮะ
ว่าไงพี่
อ่าให้กินกล้วยนะคะให้กินกล้วย
อานานี่ใช่อยู่
นายกว่า
คุณอาสวก็ใส่แยงจะเสร็จแล้วนะคะ
รีโมท
พอดีเลยค่ะแยงพอดีเลยนะคะ
รอให้ไอ้เบฟกินหอย
คือต้องวัดทำไมแล้ว เดี๋ยวนี้ เราเบรกเซลนี่นะ
ต้องรอลวดลายด้วยเนาะ
เออ โอ้ชุบจากเสียเนาะ
เพื่อนเจ๊ทำไมเนี่ย
อ่าเก่งแล้วตูลูเก่งแล้ว
เพื่อนเจ๊ทำไม
ก็จะเซฟ
ฮะตัดเกินมา
ความปลอดภัยด้วยนะคะ
ยังตัดเตอร์ยังตัดเตอร์ทำกว้างเลยตัดเตอร์ไทย
เพราะว่าเป็นการ ใส่แยงครั้งแรก
ด้วยนะคะ เพราะว่ายังไม่เคยใส่แยงเลย
มันกว้างเวลาเดินที่วงไอ้ตลกตัวเลย
อืม
ถ้าเธอเธอป้าอะไรบื้อ
นะ
ป้าอะไร
จมมันกลางใจโอ้เออ
เออเธอป้าเลย
เออ
ป้าเลย เธอผม เออเธอจะมวย
เราว่าไงตลกเลย
เออเธอจะมวย
แต่เรื่องนี้ก็
เดี๋ยวโยงตีวงเตี้ยนวงเตี้ยน บอกว่าไงเลย
ต้องให้คุณปู่นะคะ คุณปู่กับ อาสวนะคะ เป็นผู้ ใส่แยงส่วนควานเลนกับ โอมาแล้วค่ะ ควานเลิมมานะคะ ก็จะ ช่วยดูแลอยู่นะคะ
เออเธอเธอป้าเลยเธอหุ่น
นี่จอนี่ปูนี่จอดานี่บ้านติ
ตันมาเรียเลย
บ้านติ
เข้ามาเลิก
จอดาเงี้ยบ้านติ มันดู
บ้าน
นิ่งๆค่ะพี่ตูนิ่งๆ
สัตว์ห่วงมาบื้นสัตว์ห่วงมาบื้นสัตว์มวยเลย สัตว์ห่วง
ห่วงห่วงขนมบ้านติ ห่วงน้อง
เรือครอบเลย สัตว์สัตว์ตัวที่จะชั่วเสื้อห่วงเขาเนี่ยเอาบื้นนะ
อาออกเดินแล้วพอพาตูลู
เออนายเอ่้ย เนาะรอเด้ อ
คำคูณคำคูณเด้
ใส่แยงนะคะหัดเดินค่ะ
อ อ่า อย่าทิดเอ้ยในคุ้มครองเด้อเนี่ยดูแล อ่อนสำเร็จลุล่วงโดยดีทุกประการเด้อเนี่ยเขากรรมอภกรรม
กรรมสุขกรรมเด้อ
อืม
ชมรักษาวันนี้พี่ตูใส่เยงออกเดินนะคะ อ่านายเอ้ยช่วยแม่ตะเลบนางเด้อ ช่วยแม่ตะเลบนางเนื้อ
อืม
โอ้
อืมพี่ตู
เดินใส่เยงออกเดินนะคะ
อืม เปลียด บักกะเปลียดเอานะเจ้าบ่เนี่ย ฮะ
เอ๊ะ เอ๊ะว่า เร่ง ตอนจ้า ตะลืมที่สเลงเกิด
อนุ
อนาวิทย์ที่สเลงวิทย์
หนูไอเปลียดจีนั่งเถหนูเนี่ย
เปลียดเทตาไอเปลียดเท
ไอเปลียดจีนั่งเถ
เออไม่ต้องเอเออนะไปไม่ต้องเอละ
โอ้บ่ต้องแอ
ต้องเอ๊ะนะไปไม่ต้องเอา
เออ เพราะว่าไม่ต้องเอา
จ้า
ออกเดินออกเดินจ้า
เอาเอาใส่รถ
บ้านเองก็ได้งานนู้น
เอาใส่รถไปรอไหม
ใส่รถไปรอที่โรงเรียนเดวิด เอาไปแต่ที่เขาหักใส่ตะกร้าไว้นะ เดินออกเดินพี่ตู เก่งๆนะคะ ของเรา เดินใส่แยงวันแรก ครั้งแรกนะคะ
อ่ามีรถวิ่งผ่านนะคะมีรถวิ่งผ่าน
อ่ามอไซค์วิ่งผ่านก็มีเสียวหลังนิดหน่อยนะ
ก็มีบ้างนะคะมีบ้าง
ใส่แยง
มันได้นี่ใครเวียนเลือกกันน้อง มันใครอยู่ใครจะเลือก ไม่ได้ด้วยนะ
ที่ซอยนะไหม
อืม อ่า เริ่มนิ่งแล้วค่ะเริ่มนิ่งเริ่มอ่าไม่ระแวงเท่าไหร่แล้วนะคะ
เนาะของพี่ตู
หางเริ่มไม่
ขอให้พี่ตูข้ามคูณข้ามคูณเด้
อ่าปัดไปปัดมาแล้วนะคะ
อใส่แยงได้ ไม่มีปัญหาอะไรนะคะเนาะ
สีแรกก็สี เรียกแรกนะครับสีมาแล้ว สีที่สองต่อไปก็
อ่าเก่งมากเลยพี่ตูเก่งมาก
สองให้คนขี่หรอก จะหาวางที่ต้องแค่วางไว้
มันเยียแล้วลิงมันลิง ให้คันเยียแล้วมันลิง ตัวเล็กตัวเล็ก
โอ้บอก
ผู้จัดการของเราว้าวุ่นว้าวุ่น
ผู้จัดการ
ไม่เป็นไรหรอก
เหมือนเดิมนะคะผู้จัดการหีดำของเรา ไปไหนไปด้วยเลยนะคะ
โอ้สุดยอดสุดยอด
ค่ะก็
โอ้โหตีกลองประชุมแล้วครับทุกคนเลย
ตอนนี้ก็ออกมาทางหลังหมู่บ้านนะคะ
พอมหาจำเป็นตีกลองประชุมแล้ว เออ กระเมานาเกรียมได้ไหม ก็แล้วก็ห้ามหมดเลย แต่คีรกลอม
อืม
ทุเรียนไหม
สุดเดือดสะกันเด้ นี่ฮะเดือสะกันเงานี่ฮะ
โอ้โหตีกลองประชุมอีกแล้วพี่น้องเอ้ย กินดีอยู่ดีขายดี
เก่งมากค่ะพ่อตูเก่งมาก
เออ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 
นะคะเนาะนานพอสมควรแล้ว กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเพื่อเป็น
แต่จอตัวเต้นแต่โยจันเลย
ของทางสวด้วยนะคะ
เอ้กระแสดาวตัวเต้นแต่โยจันเลยแต่เจ๊
ตามกดกระดิ่ง
เดี๋ยวมันนี่เปียวเนี่ยมาตัวไปกัดกัดเลย
ด้วยนะคะ
อีปลอดภัยโนแต่สำไงผู้ยิงเดิมเมียนระบาจับโนแต่คิดแต่เจ้าแต่บัดท่าเวียตู้เวียเกิดน่ะแล้วตู้เวียเลยขนองเวียน เออ มันมันนี่เต้
อ่า ตอนนี้ก็จะเข้ามากลางหมู่บ้านแล้วนะคะ ก็จะ อ่า ปลอบพี่ตู้นะคะ นี่มีรถค่ะมีรถ ผ่านรถ
มนุษย์อยู่แต่ดับพอได้ได้นี่แต่นาย นายดูมันนายนี่ เราเปรียบมันดับเขา
แผนกอาหารค่ะแผนกอาหาร
รอนะครับผมรอ
ก็จะต้องเดินใกล้พี่ตูด้วยนะคะให้เขาอ่าเคยชินนะคะให้เขาชิน
ให้พี่ช่วยก่อนไหมคะช่วยก่อนไหม
ควานเลนจะเดินอยู่ข้างหลังนะคะ เขาจะได้ชินเวลามีคนอ่าแปลกหน้ามาเดินเพิ่ม
จาจีเลยที่จดจีเลย
ก็มาถึงโรงเรียนนะคะโรงเรียน หน้าบ้านควานสบ
เวลาที่ใครเวลาสอบผม ดูจะไม่ไปมือคลิปเวลาคลิป
อืม
สอบผมมือคลิปในมือคลิป ไอ้ขี่ซาเล้งไปแล้วก็โยนไว้ก็ได้
แต่ว่ากูจี้นะกูจี้ขึ้น
โยน
อืม
มาคือ
ไว้ตามทาง
ค่ะก็ ฝากเป็นกำลังใจให้พ่อพาตูลูและทีมงานด้วยนะคะ ตอนนี้เซเยงนะคะเซเยงเดินก็ เก่งแล้วค่ะเริ่มเก่งแล้วนะคะ ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตามในช่องพลายทองคำพลายทองเงินด้วยนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ